สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ slope นะครับหรือความชัน แล้วก็เรื่องของ y intercept นะครับหรือจุดตัดแกน y นะครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะไม่สอนถึงวิธีแก้เรื่องของ slope แล้วก็เรื่องของการหาจุดตัดแกน y แต่ว่าจะหวังว่าจะช่วยให้เกิดความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความชัน และก็เรื่องของจุดตัดแกน y มากขึ้นนะครับ ถ้าเราไปที่เว็บไซต์นะครับของ Khan Academy นะครับ แล้วก็ไปที่แบบฝึกหัดเรื่องของ slope แล้วก็ y interception แล้วก็เมื่อเราเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมา ก็จะเริ่มต้นที่สมการนะครับ y เท่ากับ หนึ่ง x บวกหนึ่ง หรือ y เท่ากับ x บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็สังเกตนะครับตัวสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับคือหนึ่งนะครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับวิ่งไปทางด้านขวาหนึ่งหน่วยนะครับ ก็จะขึ้นวิ่งขึ้นด้านบนนะครับอีกหนึ่งหน่วยนะครับ การวิ่งไปทางด้านขวาเนี่ยคือการเปลี่ยนทางด้านแกน x แล้วก็การวิ่งขึ้นก็คือการเปลี่ยนทางด้านแกน y นะครับหนึ่งส่วนหนึ่งได้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของค่า x ในสมการ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนค่า slope ดูนะครับ เช่นบอกว่าเพิ่ม slope เป็น สามส่วนสองนะครับ ก็สังเกตว่าเส้นนี้ก็จะชันมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเพิ่ม slope ไปอีกนะครับ เป็น สอง เอ็กซ์ ก็ยิ่งชันมากขึ้นอีก เป็น ห้าส่วนสอง x ก็ยิ่งชันขึ้นอีกนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่ม slope นะครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟก็จะชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ วัตถุประสงค์ของแบบฝึกหัดนี้นะครับ ก็คือว่าทำให้เส้นตรงเนี่ยนะครับ วิ่งผ่านจุดสองจุดนะครับ ที่อยู่บนกราฟนะครับครับแล้วก็ปรับค่า slope ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า y นะครับ เท่ากับ ศูนย์ x บวกหนึ่ง จริงๆแล้วอันนี้เขียนใหม่ได้นะครับ ว่าเป็น y เท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะว่า ศูนย์ x ก็คือศูนย์นะครับ ก็สังเกตว่าเป็นเส้นที่นอนนะครับ ขนานกับแกน x นะครับ ถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์ของ x เป็นศูนย์นะครับ ก็คือค่าความชันเป็นศูนย์นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าค่า slope เนี่ยเป็นลบนะครับ ก็สังเกตว่ามันก็จะลาดลงนะครับ จากด้านบนนะครับ บนด้านซ้ายมือนะครับ ลงไปทางด้านล่างขวามือนะครับ อันนี้คือ slope เป็นติดลบนะครับ ก็จะลาดลงไปด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งนะครับ ลดค่า slope ลงไปนะครับ มันก็จะลาดลงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนค่าของ y intercept ดูนะครับ หรือเป็นเปลี่ยนค่าของจุดตัดแกน y ดูนะครับ ลองเปลี่ยนค่าดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ slope เนี่ยนะครับเป็นลบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตัดกับแกน y ที่เลขสองนะครับ สังเกตว่าบวกสองข้างหลังนี้ก็คือเป็นจุดตัดแกน y นะครับ อันนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับ โดยการปรับค่าของ y intercept หรือจุดตัดแกน y เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือว่าหาสมการนะครับที่ผ่านจุดทั้งสองจุดนี้นะครับ ก็อาจจะต้องลดค่าของจุดตัดแกน y ลงนะครับ ให้น้อยลงนะครับ ก็จะขยับ พอเราเปลี่ยนค่า y intercept ปุ๊บนะครับ กราฟก็จะขยับลงมาด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนค่าของ slope ความชันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าทางตอนนี้ slope จะถูกต้องแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะขนานกับเส้นที่ผ่านจุดสองจุดแล้วนะครับ ต่อไปก็ปรับค่าของ y intercept นะครับ ลดค่าลงไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ อ่า ได้แล้วครับ ก็เป็นรูปหน้ายิ้มนะครับ smiley face ก็สมการของเส้นตรงอันนี้นะครับ ก็คือ y เท่ากับเจ็ดส่วนสี่ x นะครับ ลบสิบสามส่วนสี่ ก็สังเกตว่า slope ก็จะชันนะครับมากกว่าหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดตัดแกน y ก็คือลบสิบสามส่วนสี่นะครับ ก็จุดตัดก็อยู่ด้านล่างนะครับของแกน x นะครับ ดูข้อถัดไปนะครับ อันนี้คือเป็นเส้นที่เราคาดหวังไว้ต้องผ่านจุดสองจุดนี้นะครับ เราก็จะปรับค่าของ y intercept กับค่า slope เนี่ยให้ผ่านจุดทั้งสองจุดนี้ ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็ปรับค่า slope เนี่ยให้ชันน้อยลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนจุดตัดแกน y นะครับ หรือค่า y intercept นะครับครับ ก็ขยับเส้นนี้ขึ้นไปนะครับ โดยการปรับค่าของจุดตัดแกน y นะครับ การปรับค่าของ y intercept นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนความชันนะครับ แต่เป็นการแค่เลื่อนเส้นนะครับ ขึ้นหรือลงเท่านั้น อันนี้ก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับ อันนี้ครับดูค่า slope นิดนึงนะครับ ก็บอกว่าถ้าเราวิ่งไปนะครับ ทางด้านแกน x นะครับ แปด หน่วยนะครับ ก็นับไปนะครับ แปด หน่วยแกน x นะครับ อันนี้วิ่งเป็นแกน x แปด หน่วยแล้ว เราบอกจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เจ็ด หน่วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือเป็นค่าของเจ็ดส่วนแปดที่อยู่หน้าตัว x นะครับ ก็มาจากการที่เราเลื่อนขึ้นไป เจ็ด หน่วย แล้วก็เลื่อนไปทางด้านขวามือ แปด หน่วย ก็ลองทำอีกข้อดูนะครับ ข้อนี้ก็เจอจุดแค่จุดเดียวนะครับ จุดอีกจุดอยู่ไหน สงสัยต้องแก้นะครับ แก้โปรแกรมนี้อ๋อเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ อ่านะครับสองจุดนี้นะครับ ก็จะหาเส้นตรงนะครับที่ผ่านจุดสองจุดนี้นะครับ สังเกตว่าอันนี้ก็ค่า slope นะครับ จะเป็นค่าลบนะครับ ก็ลองปรับค่าดูนะครับ แล้วก็ดูแล้วนะครับ น่าจะเป็น slope ที่มีค่ามากกว่าลบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลองนะฮะลดค่า slope ดูนะครับ slope น่าจะเท่ากับลบหนึ่งส่วนสาม ต่อไปเราก็เปลี่ยนจุดตัดแกน y นะครับ ให้กราฟนี้เลื่อนสูงขึ้น ก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เส้นก็สูงขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็นะครับ ได้คำตอบแหละ ขึ้นรูปหน้ายิ้มนะครับ อันนี้ก็เป็น slope ที่เป็นเลขติดลบนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ชันมากนะครับ ก็เป็น slope ที่น้อยกว่าลบหนึ่งนะครับ สังเกตว่าเราวิ่งไปทางแกน x นะครับ ด้านขวา สาม หน่วยนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งลงมาทางแกน y ด้านล่าง หนึ่ง หน่วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลบหนึ่งส่วนสามที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x นะฮะหรือเป็นค่าของ slope หรือความชันนั่นเอง ส่วนค่าของจุดตัดแกน y นะครับก็คือ ยี่สิบสองส่วนสาม หรือ เจ็ด เศษหนึ่งส่วนสาม ผมก็หวังว่านะครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องของ slope นะครับหรือของความชันนะครับ แล้วก็เรื่องของ y intercept นะครับ หรือจุดตัดแกน y มากขึ้นนะครับ ในวิดีโอคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการคำนวณนะครับ เพื่อหาค่า slope แล้วก็ค่าของจุดตัดแกน y นั่นก็แค่นี้ก่อนนะครับ เรียนให้สนุกนะครับ